สวัสดีครับช่วง yodyut เล่าเรื่องมาต่อกันในตอนที่สองของเรื่องมหาบุรุษพลิกแผ่นดิน หลังจากกลับมาจากงานประลองเนี่ยพอตกกลางคืนพระเอกก็เพลียๆเขาป่วยจริงๆนะไม่ได้แกล้งป่วยจังหวะนั้นเฟยหลิวได้ยินเสียงมีคนมาก็เข้าไปขวางปรากฏว่าเป็นองครักษ์เหมิงเขาเห็นเฟยหลิวก็ทึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าเขามาเงียบขนาดเนี้ยแต่เด็กคนนี้ยังได้ยินพระเอกก็ให้เขาเข้ามาที่แท้แล้วสองคนนี้รู้จักกันและไม่ใช่เพิ่งรู้จักด้วยนะรู้จักกันมานานแล้ว องครักษ์เหมิงมองหน้าพระเอกที่ไม่ค่อยจะคุ้นตาแล้วมันก็ดูซีดๆนะก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันดูอาการแย่ๆก็บอกว่าร่างกายใหม่ของเจ้าเนี่ยดูอ่อนแอมากจริงๆสภาพเนี้ยจะกลับมาทำไมแล้วมาแล้วเนี่ยทำไมไม่ติดต่อมาก่อนพระเอกก็บอกว่าเรื่องที่เขาจะทำตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจว่าจะสำเร็จตอนนี้ท่านเป็นถึงราชองครักษ์ก็เลยไม่อยากให้เดือดร้อนไปด้วย แต่องครักษ์เหมิงบอกว่าข้าเชื่อในสกุลหลินและเชื่อในตัวเจ้าบอกมาการศึกเมื่อสิบสองปีก่อนมีใครรอดอีกบ้างพระเอกก็บอกว่ามีรองแม่ทัพของเขาอีกคนหนึ่งชื่อว่าเว่ยเจิงนอกนั้นกองทัพอัคคีแดงทั้ง เจ็ดหมื่น คนตายเรียบส่วนรายละเอียดนะไว้จะเล่าให้ฟังทีหลังพูดถึงกองทัพอัคคีแดงองครักษ์เหมิงก็เดือดขึ้นมาถามต่อว่าแล้วทำไมเจ้าต้องเลือกมาอาศัยอยู่ที่บ้านของแม่ทัพเซี่ยด้วยไม่อึดอัดใจแย่เหรอพระเอกก็บอกที่เขาต้องหลอกใช้สองคุณชายนั้นมาอาศัยที่นี่เพราะว่าจะสามารถเข้าถึงบุคคลสำคัญในราชสำนักได้อย่างรวดเร็วและพระเอกก็เปลี่ยนเรื่องไปนะพูดถึงเด็กคนหนึ่งที่เจอวันนี้ชื่อว่าถิงเซิงเขาคาดว่าน่าจะเป็นทายาทของฉีอ๋องที่ถูกประหารไปในเหตุการณ์เมื่อสิบสองปีก่อนเขาจะหาทางช่วยออกมา วันนี้องครักษ์เหมิงแค่จะมาเพื่อบอกว่าตราบใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของฮ่องเต้เขายินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้สภาพพระเอกดูอ่อนแรงดูอ่อนเพลียเหลือเกินไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นขุนพลน้อยหลินซูตอนนั้นนะคึกคักแข็งแรงมากเอาเป็นว่าวันนี้ให้พระเอกพักผ่อนก่อนดีกว่าแล้วเขาก็ไป ตัดภาพไปทางฝั่งหนีหวงกำลังคุยกับน้องชายของนางชื่อว่ามู่ชิงนางก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมนางถึงไปคุยกับคนที่เพิ่งรู้จักเนี่ยตั้งนานสองนาน คือเมื่อสองปีก่อนกองทัพของนางเนี่ยเจอปัญหาในการรบกับแคว้นฉู่เพราะว่านางไม่ถนัดการรบทางน้ำขณะที่กำลังจะแย่อยู่ดีเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งอาสาวางแผนการรบให้จนสามารถเอาชนะข้าศึกได้เสร็จงานชายคนนั้นก็ขอตัวจากไปแต่นางมองออกว่าเขาปลอมตัวมาก็เลยสั่งให้มือดีสะกดรอยตามไปแต่พอไปถึงเขตอิทธิพลของพรรคบูรพานาทีร่องรอยเนี่ยก็หายไปหมดแสดงว่าคนคนนั้นน่ะต้องเป็นคนของพรรคนี้ซึ่งคนพรรคนี้ไม่มีทางเคลื่อนไหวเองถ้าประมุขไม่สั่งนางไม่รู้ว่าทำไมประมุขเหมยฉางซูถึงได้ช่วยนางแต่ว่าการช่วยเหลือครั้งนั้นเป็นบุญคุณยิ่งใหญ่เพราะว่ามันคือการช่วยชีวิตทหารนับพันนับหมื่นมู่ชิงเนี่ยฟังจากน้ำเสียงก็รู้สึกว่าพี่สาวเนี่ยดูจะสนใจบุรุษอันดับหนึ่งคนนี้เหลือเกินสงสัยจะได้เป็นพี่เขยในอนาคตแน่ๆ หลายวันจากนั้นพระเอกไม่ได้ไปดูงานประลองอีกส่วนจิงลุ่ยกับอี้จินก็ผ่านเข้ารอบไปแบบสบายๆทางด้านอี้อ๋องและรัชทายาทก็ไม่พลาดที่จะส่งคนของตัวเองเนี่ยมาร่วมประลองด้วยแต่พวกนั้นก็ผ่านเข้ารอบสบายเหมือนกันแน่นอนว่าเบื้องหลังเนี่ยมีการใช้เส้นสายมีการติดสินบนกรรมการมีการจ้างให้ยอมแพ้อะไรแบบนี้เต็มไปหมดเพราะว่าทั้งคู่ต่างก็อยากได้หนีหวงมาเป็นพวกแต่ว่าวันนี้มีเรื่องน่าตกใจเกิดขึ้น คือมันมีจอมยุทธคนหนึ่งมาจากแคว้นเยี่ยนรูปร่างเนี่ยกำยำเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยกระบวนท่าเดียวซึ่งคู่ต่อสู้ที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ต้องเก่งมากๆอยู่แล้วระดับนี้แม้แต่หนีหวงก็ไม่แน่ว่าจะเอาชนะได้ในท่าเดียวแปลว่าคนกล้ามโตคนนี้อาจจะเก่งกว่าหนีหวงก็ได้ก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววมาก่อนแปลว่ารอบก่อนหน้านี้เขาจงใจออมมือไม่ให้เป็นจุดเด่น ทีนี้เรื่องก็ไปถึงฮ่องเต้องครักษ์เหมิงก็ยืนยันมาอีกคนว่าจากที่ดูหนึ่งกระบวนท่านั้นเป็นไปได้ว่าคนนี้อาจจะเก่งกว่าหนีหวงแต่ที่ไม่มีชื่อติดอยู่ในทำเนียบยอดฝีมือของหลางหยาเพราะว่าทางหลางหยาเนี่ยระบุไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ารายชื่อเนี่ยจะนับเฉพาะจอมยุทธที่เปิดเผยตัวตนฝ่าบาทก็กุ้มใจใหญ่เลยนะยังไงก็ยอมให้หนีหวงแต่งออกไปที่เมืองเยี่ยนไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ที่เมืองเยี่ยนไม่ลุกลานเราก็เพราะว่าเราเข้มแข็งกว่าแต่ถ้าเขาได้หนีหวงไปก็จะเหมือนเสือติดปีก ฮ่องเต้ก็ถามว่ามีใครมีทางแก้อะไรไหมทุกคนก็เงียบ ทางด้านจิงลุ่ยกับอี้จิงก็มาเล่าให้พระเอกฟังทางอี้จิงเนี่ยก็เห็นว่าพระเอกเนี่ยแนะนำการต่อสู้ให้กับจิงลุ่ยแค่ไม่กี่คำจิงลุ่ยเนี่ยก็เก่งขึ้นเยอะก็เลยขอให้พระเอกเนี่ยไปแนะนำให้กับหนีหวงบ้างแต่พระเอกบอกว่ามันไม่เหมือนกันจิงลุ่ยเนี่ยฝีมือยังมีช่องว่างให้พัฒนาได้อีกเยอะแต่ว่าหนีหวงเนี่ยพลังฝีมือของนางอยู่ในระดับสูงมากๆแล้วไม่ใช่ว่าแนะนำแค่ไม่กี่คำเนี่ยจะเก่งขึ้นได้เลยแต่ว่ามีอยู่วิธีหนึ่งคือกราบทูลฮ่องเต้ให้มีการประลองรอบพิเศษให้สิบคนที่ผ่านเข้ารอบได้แสดงฝีมือต่อหน้าฮ่องเต้ทำแบบนี้หนีหวงจะได้มีโอกาสได้เห็นแนวทางวิชาของไอ้คนกล้ามโตนั่น ทางเซปี้ได้ยินแผนการก็มาขอกับพระเอกตรงๆว่าให้อี้อ๋องเป็นคนกราบทูลไอ้แผนการประลองรอบพิเศษนี้ได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ฮ่องเต้กำลังกุ้มใจอยู่ถ้าอี้อ๋องไปแนะนำก็จะได้หน้าจากการเสนอครั้งนี้พระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วแล้วก็มาถึงวันที่ผู้เข้ารอบทั้งสิบคนจะต้องไปแนะนำตัวกับฮ่องเต้ฮ่องเต้ก็รับสั่งนะให้พระเอกมาร่วมงานด้วย ที่ฮ่องเต้สนใจพระเอกไม่ใช่ในฐานะของประมุขพรรคอันดับหนึ่งหรือว่าคุณชายอันดับหนึ่งแต่ว่าหนีหัวน่ะเป็นคนขอให้เขามาคุมสอบรอบอักษรแปลว่านางน่าจะสนใจชายคนนี้ลองพินิจดูแล้วใบหน้าเนี่ยก็หล่อเหลาบุคลิกก็อ่อนโยนไม่แปลกที่หนีหวงจะถูกใจ ในงานเนี่ยอี้อ๋องก็เสนอให้ทั้งสิบเนี่ยประลองกันเองให้ฮ่องเต้ได้รับชมฝีมือทั้งสิบก็ออกไปท้าประลองไปมาอยู่หลายคู่แต่ว่าไอ้ก้ามโตเนี่ยก็โชว์ฝีมือชนะทุกคนที่มาท้าประลองจิงลุยเองก็ออกไปท้าประลองเหมือนกันแต่ก็ยังสู้ไม่ได้พวกทูตจากแคว้นเยี่ยนเนี่ยก็โหโอ้อวดกันใหญ่เลย ฮ่องเต้ก็แสนจะขัดใจไม่มีใครกู้หน้าให้ประเทศชาติได้เลยพอดีก็หันไปเห็นว่าหนีหัวเนี่ยเอาแต่คุยกับพระเอกไม่เห็นสนใจการประลองเลยก็เลยอดถามไม่ได้ว่าคุยอะไรกันหนีหัวก็เล่าให้ฟังว่าท่านซูเนี่ยบอกว่านักสู้แคว้นเยี่ยนท่านนี้แก่งกล้าก็จริงแต่ว่ามีช่องโหว่หากว่ามีคนเห็นช่องโหว่นั้นต่อให้เป็นเด็กอ่อนแอแค่สัก สองสาม คนเอามาฝึกสัก สองสาม วันก็สามารถเอาชนะได้ ทางทูตเยี่ยนได้ยินงั้นก็ทนไม่ได้บอกว่าท่านซูเก่งจริงเนี่ยก็อย่าพูดแต่ปากเปล่า ก็เลยมีการตกลงนะให้มีการประลองพระเอกบอกว่าเด็กๆแคว้นเราเนี่ยส่วนใหญ่เคยฝึกการต่อสู้ถ้าเอามารุมเนี่ยจะกลายเป็นการเอาเปรียบหนีหวงก็เลยเสนอว่างั้นเอาเด็กจากเรือนขังทาสสิพวกนี้ไม่เคยฝึกการต่อสู้มาก่อน ทางฮ่องเต้ไม่แน่ใจว่าพระเอกมีแผนอะไรก็เลยไม่รู้ว่าจะอนุญาตดีหรือเปล่าแต่องครักษ์เหมิงบอกว่ามันมีโอกาสชนะได้หรือถึงจะแพ้ก็ไม่เสียหน้าเพราะว่าก็เป็นแค่เด็กจากเรือนขังทาส ฮ่องเต้ให้ความเชื่อใจกับองครักษ์เหมิงก็เลยอนุญาตให้ไปเลือกเด็กมาสามคนปรากฏว่าในเด็กสามคนนั้นมีถิงเซิงเด็กที่พระเอกเคยบอกว่าจะสอนหนังสือให้อยู่ด้วย พระเอกบอกว่าขอเวลาฝึกสองวันก็ตกลงตามนั้น ผ่านไปวันหนึ่งหนีหวงก็มาหาพระเอกนางบอกว่าเรื่องการเลือกคู่เนี่ยเกี่ยวข้องกับนางโดยตรงนางก็เลยมาขอดูค่ายกลที่เด็กพวกนี้ฝึก ด้วยระดับฝีมือของนางเนี่ยก็มองออกว่าค่ายกลอะไรเนี่ยถึงจะดีแต่ก็ยังห่างไกลที่จะเอาชนะไอ้กล้ามโตนั้นได้ก็เลยถามไปหรือว่าท่านซูจะมีแผนอื่นพระเอกก็ไม่ได้ตอบก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการเองนางก็ไม่ได้ว่าอะไรนะบอกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรข้าถึงได้เชื่อใจท่านนักและนางก็ไป สักพักองค์ชายเจ็ดมาหาเพราะว่าได้ข่าวว่าพระเอกจะให้เด็กถิงเซินเนี่ยไปประลองอะไรนั่นเขาเป็นคนตรงไปตรงมานะก็บอกกับพระเอกตรงๆว่าให้คนไปสืบประวัติพระเอกมาแล้วท่านซูเจ๋อคือเหมยฉางซูทิ้งแวดวงยุทธจักรมาหาชื่อเสียงในเมืองหลวงมีการคบหากับทั้งรัชทายาทแล้วก็อี้อ๋องว่าแต่ท่านจะเลือกเป็นกุนซือให้ฝั่งไหนล่ะพระเอกก็บอกว่าข้าเลือกท่านองค์ชายเจ็ดก็อึ้งดิแล้วเขาก็ขำเลือกข้าเนี่ยนะท่านตาต่ำมากวันๆข้าก็คลุกคลีอยู่แต่กับพลทหารไม่มีเส้นสายไม่มีขุนนางคอยหนุนหลังเสด็จพ่อก็ไม่ค่อยโปรดเสด็จแม่ก็เป็นแค่สนมเล็กๆพระเอกก็บอกว่าแล้วท่านจะยอมให้บัลลังก์ตกเป็นของคนแบบรัชทายาทหรือว่าอี้อ๋องงั้นเหรอ องค์ชายเจ็ดก็นิ่งไปแล้วพระเอกก็พูดมาตรงๆเหมือนกันว่าเขาจะเลือกนายเนี่ยจะต้องทำการตรวจสอบมาแล้วคุณสมบัติของท่านจริงๆแล้วมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าข้าชอบนิสัยท่านและไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วเพราะว่าองค์ชายสามก็พิการองค์ชายหกก็ไม่สนการเมืององค์ชายเก้าก็ยังเด็กไปก็เลยต้องเลือกเป็นกุนซือให้ท่านและการช่วยเด็กถิงเซิงก็ถือเป็นการพิสูจน์ฝีมือให้ท่านยอมรับ องค์ชายเจ็ดก็พูดมาตรงๆนะว่าข้าชอบคบหาคนที่เปิดเผยไม่ค่อยจะชอบไอ้พวกที่แบบลับลมคมในมากแผนการอย่างท่านต่อให้ท่านช่วยข้าขึ้นบัลลังก์สำเร็จข้าก็ไม่แน่ว่าจะดีกับท่านนัก พระเอกก็บอกว่าเรื่องนี้ยังอีกนานเขายังมีเวลาอีกเยอะแยะให้ต่อรอง พอตกดึกองครักษ์เหมิงก็แอบมาหาพระเอกพระเอกก็เล่าว่าเขาจะดันองค์ชายเจ็ดขึ้นบัลลังก์องครักษ์เหมิงก็ตกใจบอกว่าข้ารู้ว่าเจ้ากับองค์ชายเจ็ดเนี่ยสนิทกันมากแต่เอาตรงๆนะเขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมรังเกียจการแย่งชิงอำนาจไม่มีเส้นสายจะไปต่อกรกับรัชทายาทและอี้อ๋องที่เหลี่ยมจัดแล้วก็อำมหิตไม่เลือกวิธีการได้ยังไงพระเอกก็บอกองค์ชายไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแต่ข้ามีงานสกปรกเรื่องลอบกัดจะเป็นหน้าที่ข้าเองถึงองค์ชายจะไม่ชอบการชิงอำนาจแต่เขามีแรงจูงใจเพราะว่าเขาก็เกลียดรัชทายาทและอี้อ๋องไม่น้อยไปกว่าข้า องครักษ์เหมินก็ถามแล้วเขาจะทนเห็นเจ้าทำเรื่องร้ายๆแบบนั้นได้เหรอพระเอกบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าข้าคือใครในสายตาขององค์ชายเจ็ดสหายที่มีชีวิตชีวาคนนั้นกับนักวางแผนที่อำมหิตคนนี้ไม่มีทางเป็นคนเดียวกัน แต่เรื่องที่องครักษ์เหมินกังวลจริงๆในตอนนี้ก็คือการให้เอาเด็กสามคนเนี่ยไปสู้กับไอ้กล้ามโตนั่นองครักษ์เหมินเนี่ยเป็นยอดฝีมือเขาดูออกจะใช้ค่ายกลอะไรก็ไม่มีทางจะชนะได้แต่พระเอกบอกว่าไว้รอดูแล้วกัน ขณะที่คุยๆกันอยู่องครักษ์เหมินก็ได้ยินเหมือนว่ามีคนมาก็เลยไปแอบก่อนปรากฏว่าเป็นพระคณิษฐา พระคณิษฐาเนี่ยก็คือแม่ของจิงลุยกับเซียปี้หรือคือเมียของแม่ทัพเซี่ยนะ นางบอกว่ากำลังจะเกิดเรื่องไม่ดีกับหนีหวงท่านรู้หรือไม่ในสิบคนที่เข้ารอบมีที่ฮ่องเต้หมายตาไว้สองคนแน่นอนว่าพระเอกก็รู้หนึ่งก็คือซือหม่าเหลยคนของรัชทายาทอีกคนนึงก็คือเลี้ยวถิงเจียคนของอี้อ๋องแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยฝีมือยังห่างไกลจากหนีหวงถ้านางไม่สนใจก็ทำอะไรนางไม่ได้ พระคณิษฐาบอกว่าหนีหวงแม้จะฝีมือสูงล้ำทั้งยังฉลาดหลักแหลมแต่ว่านางเนี่ยรบอยู่ชายแดนไม่มีทางเข้าใจความโสมมของเมืองหลวงและนางก็เล่าเรื่องเมื่อนานมาแล้วให้ฟังว่าในวังเนี่ยมันมีสุราชนิดหนึ่งชื่อว่าใยพิศวาสดื่มแล้วจะเสียการควบคุมตัวเองพี่น้องของนางคนหนึ่งเนี่ยมีคนรักอยู่แล้วแต่ว่าไทเฮาเนี่ยหลอกให้ดื่มสุรานี้เข้าไปทำให้นางเนี่ยไปหลับนอนกับคนอื่นผู้หญิงเนี่ยให้เก่งกาจแค่ไหนก็ยังเป็นผู้หญิงยิ่งเป็นฝ่ายรุกเข้าหาผู้ชายเองก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงสุดท้ายก็เลยต้องยอมทิ้งคนรักแล้วก็ไปแต่งงานกับชายคนนั้นนางเล่าด้วยน้ำเสียงที่ขมขื่นปนเศร้าๆเหมือนว่ากำลังระบายความคับแค้นต่อให้คนที่โง่กว่าพระเอกก็ยังฟังออกว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องของพี่น้องนางหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องของนางเอง พระคณิษฐาก็บอกนางอยากจะเตือนหนีหวงแต่ว่าในวังเนี่ยมีคนรู้ว่านางระแคะระคายเรื่องนี้ก็เลยมีคนคอยประกบนางอยู่ตลอดเห็นท่านซูเนี่ยสนิทกับหนีหวงก็เลยน่าจะเตือนนางได้ พระเอกก็ถามว่าแล้วท่านรู้เรื่องนี้ได้ยังไงนางก็บอกว่าเซียปี้เนี่ยรู้ข่าวมาแล้วเขามีท่าทีกระวนกระวาย พระคณิษฐาก็เลยถามเลียบเคียงดูจนเซียปี้เนี่ยเผลอหลุดปากออกมา พระเอกก็คิดว่าในเมื่อข่าวหลุดมาจากเซียปี้แปลว่าคนลงมือเนี่ยน่าจะเป็นอี้อ๋องกับฮองเฮาพระเอกก็รับปากว่าจะช่วยเตือนให้แต่ว่าคืนนั้นพระเอกก็นอนไม่ค่อยหลับนะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร พอถึงวันประลองพระเอกก็หาโอกาสเตือนหนีหวงว่าคนในวังเนี่ยคิดจะรวบหัวรวบหางท่านให้ระวังอี้อ๋องกับฮองเฮาไว้จะเอาอะไรเข้าปากเนี่ยดูให้ดี จากนั้นการประลองระหว่างเด็กๆกับนักสู้กล้ามโตชาวเยี่ยนก็เริ่มขึ้นเด็กๆเนี่ยฝึกซ้อมกับเฟยหลิวมาค่ายกลที่ใช้เนี่ยถือว่ารวดเร็วมากจริงๆคนฝีมืออ่อนต้อยเนี่ยจะดูไม่ทันรู้ตัวอีกทีก็เห็นว่าไอ้คนกล้ามโตเนี่ยลงไปกองแล้วฮ่องเต้ก็ดีใจใหญ่ให้รางวัลเด็กๆโดยการถอดจากฐานะลูกนักโทษแล้วก็ให้เป็นเด็กรับใช้ในจวนขององค์ชายเจ็ด เสร็จเรื่องทั้งหมดก็แยกย้ายแต่ว่าหนีหัวน่ะเรียกตัวพระเอกไว้คนอื่นเนี่ยอาจจะดูไม่ออกแต่ว่านางเนี่ยเป็นยอดฝีมือนางดูออกว่าลำพังแค่ค่ายกลเนี่ยไม่น่าจะชนะได้ พระเอกก็เห็นว่าตบตานางไม่ได้ก็เลยเฉลยให้ฟังว่าจริงๆแล้วไอ้คนกล้ามโตเนี่ยเป็นคนของพรรคบูรพานาทีคือพระเอกจะเข้ามาเมืองหลวงเขาต้องเตรียมแผนการต่างๆไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วเขาสืบทราบมานานแล้วว่าจะมีการส่งทูตมาสู่ขอหนีหวงก็เลยเตรียมการวางยอดฝีมือคนนี้ไว้ก่อนส่วนที่เขาช่วยหนีหวงก็เพราะว่านางเป็นคนโปรดของฮ่องเต้ก็ไม่แปลกที่พระเอกจะอยากผูกมิตรไว้ คุยคุยกันอยู่เนี่ยก็มีคนมาแจ้งว่าฮองเฮาเนี่ยไม่เจอหนีหวงนานคิดถึงก็เลยเรียกให้เข้าพบ แน่นอนว่าหนีหวงก็จำที่พระเอกเตือนได้แต่เมื่อฮองเฮาเรียกก็ต้องไป พระเอกก็ออกมาข้างนอกมาเจอกับจิงลู่แล้วก็อี้จินก็เดินมาด้วยกันอี้จินบอกว่าเขามีนัดไปตีลูกหนังกับเลี้ยวถิงเจี๋ยพระเอกได้ยินก็ตกใจเพราะว่าเลี้ยวถิงเจี๋ยคือคนที่อี้อ๋องส่งมาประลองหมายมั่นให้ได้ครองคู่กับหนีหวงหากว่าแผนมอมยาหนีหวงเป็นของฝั่งอี้อ๋องเลี้ยวถิงเจี๋ยเนี่ยควรจะต้องรออยู่ที่วังแล้วจะมานัดตีลูกหนังกับอี้จินได้ยังไง พอนึกย้อนไปพระเอกก็พบว่าตัวเองเนี่ยผิดพลาดครั้งใหญ่เมื่อคืนพระคณิษฐาบอกว่าได้ข่าวเนี่ยมาจากเซียปี้แต่ว่าแผนลับที่สุ่มเสี่ยงขนาดเนี้ยอี้อ๋องจะมาบอกเซียปี้ทำไมแปลว่าพระคณิษฐาเนี่ยโกหกนางไม่ได้รู้ข่าวมาจากเซียปี้หรอกนางน่าจะรู้ข่าวมาจากแม่ทัพเซี่ยสามีของนางมากกว่านางอาจจะแอบได้ยินอะไรมาสักเล็กน้อยและนางเคยโดนมาก่อนก็เลยคาดเดาได้แต่นางเนี่ยไม่กล้าบอกพระเอกตรงๆว่านางเคยเจอเรื่องนี้กับตัวก็เลยโกหกว่ารู้เรื่องมาจากเซียปี้ ดังนั้นคนที่จัดการเรื่องนี้น่าจะเป็นแม่ทัพเซี่ยแม่ทัพเซี่ยจริงๆแล้วน่าจะอยู่ฝั่งรัชทายาทคือคนอย่างเขาเนี่ยไม่มีทางจะวางตัวเป็นกลางจริงๆหรอกเขาปล่อยให้ลูกชายของเขาคือเซียปี้สนับสนุนฝั่งอี้อ๋องอย่างโจ่งแจ้งส่วนตัวเขาแอบสนับสนุนฝั่งรัชทายาทแบบลับๆสุดท้ายไม่ว่าใครชนะเขาก็จะได้ประโยชน์ตอนนี้หนีหวงเข้าวังไปพักใหญ่แล้วคนลงมือน่าจะเป็นสนมเยี่ยแม่ของรัชทายาท พอดีว่าตอนนั้นองครักษ์เหมิงเดินมาพระเอกก็แอบส่งสัญญาณนะให้หาทางไล่จิงลุยอีจินไปก่อนพอไปแล้วเขาก็วางแผนแบบเร็วจีเลยเพื่อจะช่วยหนีหวงโดยให้ดำเนินการสามอย่างหนึ่งก็คือให้ไปแจ้งองค์ชายเจ็ดให้ไปช่วยหนีหวงที่ตำหนักของสนมเยี่ยสองก็คือให้ไปทูลฮองเฮาว่าสนมเยี่ยเนี่ยปองร้ายหนีหวงยังไงนางพร้อมจะเล่นงานสนมเยี่ยอยู่แล้วถ้าเชิญเสด็จย่าไปด้วยได้ก็จะดีเพราะว่านางเนี่ยเป็นกลางสามก็คือให้คนไปดักทางถ้าเห็นสุมาเหลยออกมาเมื่อไหร่ให้จับตัวฐานบุกรุกฝ่ายใน ตัดภาพไปที่หนีหวงฮองเฮาก็เชิญไปดื่มกินนางก็ระวังตัวอยู่แล้วนะก็เลยไม่ได้ดื่มจริงๆแค่แกล้งทำท่าเฉยๆแต่หลังจากนั้นสนมเยี่ยก็เชิญหนีหวงไปที่ตำหนักของนางนางเนี่ยเป็นคนบ้านเกิดเดียวกับหนีหวงหนีหวงก็เลยไว้ใจพระเอกก็เตือนแค่ให้ระวังอี้อ่องกับฮองเฮาเฉยๆนางก็เลยไม่ได้ระวังสนมเยี่ยในที่สุดก็ดื่มสุราเข้าไปจังหวะนั้นรัชทายาทก็พาสุมาเหลยเข้ามาหนีหวงก็รู้ตัวแล้วว่าโดนยาก็ทรุดลงสุมาเหลยก็รีบมาประคอง หนีหวงยังพอมีแรงนะก็รีบสะบัดพยายามจะหนีออกมาจังหวะนั้นองค์ชายเจ็ดก็บุกเข้ามารีบพยุงหนีหวงแล้วก็จะพาหนีออกไปแต่ว่าโดนเหล่าองครักษ์ของพระสนมเนี่ยล้อมไว้ ทางรัชทายาทเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไงคือจะปล่อยไปก็ไม่ได้จะสั่งยิงองค์ชายกับหนีหวงที่นี่เรื่องก็จะบานปลายแต่ว่าสนมเยี่ยนางเด็ดขาดกว่านางบอกว่าเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วมีทางเดียวต้องฆ่าปิดปาก ก็เลยให้รัชทายาทเนี่ยสั่งยิงฝั่งองค์ชายเจ็ดเขาเป็นนักรบฝีมือดีอยู่แล้วก็ปัดลูกธนูแล้วก็พุ่งตัวไปจับรัชทายาทเป็นตัวประกัน จังหวะนั้นก็มีคนตะโกนมาว่าเสด็จย่าและฮองเฮาเสด็จมาสนมเยี่ยก็ตกใจนะโอ้โหสถานการณ์เนี่ยแย่ลงทุกทีแต่นางก็สามารถคืนสติได้อย่างรวดเร็วก็รีบบอกให้สุมาเลยเนี่ยออกไปทางประตูหลัง แล้วก็หันไปตกลงกับองค์ชายเจ็ดว่าให้ถอยคนละก้าวการจับรัชทายาทเป็นตัวประกันแบบนี้มันมีความผิดร้ายแรงมากแต่นางจะไม่พูดเจ้าก็จะพูดว่ารัชทายาทสั่งยิงเจ้าองค์ชายเจ็ดไม่ได้ตอบนะแต่ว่าก็ปล่อยดาบลง เสด็จย่ากับฮองเฮาก็มาเห็นหนีหัวน่ะนั่งอยู่กับพื้นก็สอบถามสนมเย่ก็ปั้นหน้ายิ้มแย้นะแล้วบอกว่าพอดีว่านางดื่มเยอะไปหน่อยก็เลยเมาฮองเฮาก็ถามต่อแล้วไอ้พวกองครักษ์ล่ะมาทำอะไรอยู่เต็มสวนสนมเย่ก็บอกว่าเออมาซ้อมการรำดาบมาฝึกธนูให้ดูฮองเฮาก็ขำใส่เจ้าปล่อยให้หนีหัวน่ะเมาล้มอยู่ในขณะที่เจ้าดูทหารแสดงค่ายกลธนูเนี่ยนะสนมเย่ก็คิดในใจถึงจะโคตรไม่เนียนเลยเนี่ยแต่ว่ายังไงฮองเฮาก็ไม่มีหลักฐานไม่มีพยานจุดที่ยากก็คือหนีหัวเนี่ยถ้าฟื้นสติขึ้นมาจะอุดปากนางยังไงก็ได้แต่หวังว่านางน่าจะอายคงไม่อยากจะให้เรื่องนี้รู้ไปทั่วนางอาจจะยอมปล่อยผ่านไป แต่คนอย่างหนีหวงมีเหรอจะปล่อยผ่านไม่มีอะไรต้องอายพอนางหายจากอาการโดนยาก็กราบทูลฮ่องเต้ทันทีทางสนมเยี่ยฝีปากนางก็ดีมากๆนะนางบอกว่าไม่รู้เรื่องหนีหวงเนี่ยเมาแล้วก็เข้าใจผิดไปเองสิ่งที่ฮองเฮาเห็นเนี่ยก็เป็นแค่หนีหวงเมาไปถามคนในตำหนักก็ได้ว่ามีใครเห็นซือมาเลยหรือเปล่า นางเกือบจะรอดแล้วแต่ว่าองค์ชายเจ็ดเนี่ยเข้าเฝ้าแล้วก็ยอมรับมาตรงๆว่าเขาเอาดาบเนี่ยพาดคอรัชทายาทเพื่อเป็นตัวประกัน แต่ก่อนหน้านั้นน่ะรัชทายาทก็สั่งยิงเขาเพราะว่าเขาไปเห็นว่าสุมาเหลยเนี่ยมีท่าทีจะล่วงเกินหนีหวง นอกจากนั้นองครักษ์เหมิงยังมาแจ้งอีกว่าจับผู้บุกรุกตำหนักพระสนมได้ชื่อว่าซือหม่าเหลย เจอแบบนี้สนมเยี่ยฉลาดแค่ไหนก็แก้ตัวไม่รอดก็เลยเปลี่ยนเป็นร้องไห้แล้วก็เกาะขาฮ่องเต้บอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยนางทำเองรัชทายาทไม่รู้เรื่องฮ่องเต้ก็ด่าใหญ่เลยเรื่องชั่วช้าแบบนี้ทำได้ยังไงรู้ไหมที่ทำไปเนี่ยรัชทายาทจะเสื่อมเสียไปด้วย ถึงแม้จะด่าแรงแต่ทุกคนก็ดูออกฮ่องเต้ด่าแต่พระสนมแต่ปกป้องรัชทายาทไว้ นั่นก็เพราะว่าฮ่องเต้เนี่ยไม่อยากจะปลดตำแหน่งรัชทายาทด้วยเรื่องนี้ไม่งั้นราชสำนักจะสั่นคลอนเมื่อสนมเยี่ยรับผิดแล้วฮ่องเต้ก็เลยตามน้ำไป และฮ่องเต้ก็ลงโทษสนมเยี่ยด้วยการลดขั้นจากสนมเอกเป็นสนมชั้นล่างแล้วก็ไม่ให้ออกจากตำหนักโดยพลการส่วนรัชทายาทก็ลงโทษกักบริเวณสามเดือนการลงโทษเนี่ยโคตรจะเบาแต่ว่าทั้งฮองเฮาแล้วก็หนีหวงก็รู้ว่าในเมื่อฮ่องเต้ตัดสินใจแบบนี้พูดอะไรไปก็เท่านั้น ทีนี้ฮ่องเต้ก็หันมาถามองค์ชายเจ็ดว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดเรื่องกับหนีหวงที่ตำหนักพระสนม องค์ชายเจ็ดก็อ้ำอึ้งนะไม่รู้จะตอบยังไง เพราะว่าเขารู้แค่ว่าพระเอกให้องครักษ์เหมิงเนี่ยมาบอกเขาให้ไปช่วยหนีหวง ส่วนความเป็นมาเป็นยังไงเนี่ยเขาไม่รู้เลย ดีที่จังหวะนั้นอยู่ดีๆทำไมไม่รู้อี้อ๋องก็มาขอเข้าเฝ้า แล้วบอกว่าเขาเป็นคนขอให้องค์ชายเจ็ดเนี่ยไปเอง เนื่องจากว่าตอนที่อยู่ในวังเขาบังเอิญเห็นว่าหนีหวงเนี่ยไปตำหนักพระสนม แล้วก็เห็นว่ามีสือมาเหลยเนี่ยตามเข้าไป ก็เลยคิดว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ก็เลยวานให้องค์ชายเจ็ดเนี่ยไปดูให้หน่อย เสร็จเรื่องก็แยกย้ายหนีหวงขอบคุณอี้อ๋องเสร็จก็รีบตามไปคุยกับองค์ชายเจ็ด นางบอกว่าความจริงแล้วเรื่องเนี้ยคงจะไม่เกี่ยวกับอี้อ๋องเลยสินะ ที่ท่านไปช่วยข้าทันเวลา เพราะว่าท่านซูใช่ไหม เออ คือนางก็เดาได้ เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนเตือนนาง เพียงแต่ว่าตอนเตือนน่ะให้ระวังแค่ฮองเฮา ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ต่อให้นางโดนแผนนี้เข้าไปเต็มๆ แต่คนอย่างนางไม่เหมือนผู้หญิงคนไหนในยุคนั้น นางจะไม่ยอมสยบแค่เพราะว่าเสียตัว นอกจากนี้นางก็ฉลาดนะ คือวันพรุ่งนี้นางก็จะไปขอบคุณอี้อ๋องอีกรอบ นางรู้ว่ายิ่งขอบคุณเอิกเกริกเท่าไหร่ ทางรัชทายาทก็จะทุ่มเทความเกลียดชังไปที่อี้อ๋อง ส่วนเรื่องที่องค์ชายเจ็ดบุกไปจับเขาเป็นตัวประกันเนี่ยมันก็จะจางๆไป สรุปเหตุการณ์นี้คนที่ได้หน้าเต็มๆก็คืออี้อ๋อง ได้ทั้งคำชมจากฮ่องเต้ ได้เป็นผู้มีพระคุณของหนีหวง แถมออกหน้ารับแทนองค์ชายเจ็ดก็ได้สร้างบุญคุณอีก เขาก็คิดในใจนะโอ้โหวันนี้โชคดีจริงๆ ตอนที่คนของฮองเฮามาส่งข่าว ว่าในวังมีเรื่องพระสนมเย่วางยาหนีหวง เขาก็รีบเข้าวัง บังเอิญว่าระหว่างทางเนี่ยเจอพระเอก ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังเพื่อขอคำชี้แนะ ว่าจะหาประโยชน์จากเรื่องนี้ยังไงให้ได้มากที่สุด พระเอกก็แนะนำไป และเขาก็ได้ประโยชน์มากจริงๆ หารู้ไหมว่าพระเอกแกล้งเป็นบังเอิญเจอเขาต่างหาก ปฏิบัติการช่วยเหลือหนีหวงครั้งนี้ พระเอกไม่ได้ออกหน้าสักนิด แต่การเคลื่อนไหวของทุกคนมีพระเอกควบคุมอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เอาล่ะจบไปแล้วในตอนที่สองก็เริ่มได้เห็นแผนการของพระเอกแล้ว ใครงงหรือว่าสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามได้นะ ผมเล่าแบบย่อๆอาจจะข้ามรายละเอียดบางส่วนไป เรื่องในบทบูน้อยหน่อยจะเป็นเน้นที่แผนการ คำถามท้ายคลิปก็เลยจะจะถามว่า ระหว่างซีรีส์แนวบู๊บู๊กับแนวหักเหลี่ยมเฉือนคมเนี่ยชอบแนวไหนมากกว่ากัน ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ